ครับจากเพื่อนสนิทนะครับของผู้ก่อเหตุนะครับผู้ตายก็ ทราบว่าเขามีแฟนนะครับที่คบหากันเป็นหญิงชาวไทยนะครับแล้วก็เพิ่งทะเลาะเลิกรากันไปนะครับก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาที่เขาเนี่ยได้ทะเลาะแล้วใช้กำลังนะครับตบตีทำร้ายแฟนเก่าเนี่ยนะครับ เนื่องจากความเครียดแล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ยเราทราบข้อมูลจากเพื่อนเขาว่า เป็นนักมวยนะครับและช่วง ที่มีการแพร่ระบาดของโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีการทำการชกมวยไม่ได้นะครับก็คงไม่มีอาชีพแล้วประกอบกับ เขาป่วยเป็นมูลใน หนังสือเดินทางนะครับในพาสปอร์ตเข้ามาตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายนปี 2019 นะครับแล้วก็ช่วงนั้นก็ก่อนที่เขาจะหมดระยะเวลาในการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรนะครับวีซ่านะครับที่เราเรียก
กำชับในเรื่องของมาตรการการดูแลความปลอดภัยอย่างไรบ้าง
ก็ต้องขออนุญาตนะครับสนามยิงปืนอยู่ในพื้นที่ของสภ.ห้วยใหญ่ครับ ก็ต้องเป็นเรื่องของทางสภ.ห้วยใหญ่นะครับแต่โดยทั่วไปแล้วทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราก็ได้มีการกำชับอยู่แล้วนะครับกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับเพราะว่าทางสนามยิงปืนนะครับจากภาพที่ผมเห็นในวงจรปิดเนี่ยก็ดูแล้วก็ได้มีมาตรการนะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับอยู่ กันเป็นทุกระยะนะครับควบคุมอยู่ใกล้ชิดนะครับแต่ว่าเหตุที่คนร้ายก่อเนี่ยมันก็ต้องเรียกว่าสุดวิสัยจริงๆครับ
ตอนนี้ทางญาติเขาได้รับทราบหรือยังครับทางประเทศ
วันนี้เราทำการแจ้งสถานทูต
ตอนนี้เอาศพไป กองพิสูจน์หลักฐานหรือว่าอยู่ที่
ครับก็นำส่งนิติเวชนะครับครับผมเมื่อวานก็ได้ติดตามแพทย์ชันสูตรนะครับมาในที่เกิดเหตุแล้วก็ พิสูจน์หลักฐานนะครับของภาค 2ก็มาตรวจสถานที่เกิดเหตุไปเรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนถูกต้องครับ
ในเรื่องคดีของที่ว่าทำร้ายภรรยาครับมีการแจ้งความไว้ไหมครับ
เขาเนี่ยนะครับเคยถูกดำเนินคดีในเรื่องของการ พกพาอาวุธมีดนะครับเดี๋ยวผมต้องตรวจสอบในรายละเอียดในการดำเนินคดีให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้เขาเป็นข้อมูลจาก เจ้าหน้าที่นะครับทางอาคารที่ ผู้ก่อเหตุพักอาศัยนะครับแต่เราก็มีประวัติการดำเนินคดีนะครับของเขาในส่วนหนึ่งนะครับ
ยาเสพติดนี่ไม่มีหรือว่าจะมีต้องตรวจสอบ
การ ประวัติการต้องหาคดียาเสพติดไม่มีนะครับแต่ว่าเขาใช้ยาเสพติดหรือไม่เดี๋ยวคงต้องดู ผลการตรวจนะครับว่ามีความจำเป็นที่ต้องตรวจไหมเพราะว่าก็ ผู้ก่อเหตุก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า ถ้ายังไม่มียืนยันเนี่ยผมก็คงตอบไม่ได้นะครับก็ต้องให้เกียรติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ในส่วนของการ บุกเข้าจับกุมเป็นขั้นตอน
ครับแล้วก็ใช้อาวุธปืนดังกล่าวยิงเข้าใส่ ประชาชนทั่วไปนะครับโดยไม่ได้มีมูลเหตุจูงใจเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับแล้วระหว่างหลบหนีก็ยังได้มีการยิงเข้าใส่ประชาชนทั่วไปในท้องที่อื่นๆนะครับก่อนจะหลบหนีเข้ามาในท้องที่สภ.เมืองพัทยาเหตุที่เกิดตั้งแต่ 15:50 น.ของวันที่2นะครับ ต่อเนื่องมานะครับแล้วหลบหนีเข้ามาในพื้นที่สภ.เมืองพัทยานะครับแล้วก็หายไปนะครับปรากฏว่าฝ่ายสืบสวนสภ.เมืองพัทยาเนี่ย ก็ได้ดูจากการประกาศนะครับสืบจากติดตามนะครับในช่องทางการสื่อสารของ ตำรวจภูธรภาค 2ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับก็เห็นรูปพรรณของคนร้ายนะครับก็ เราเนี่ยมีการเก็บข้อมูลนะครับสถิติ เรื่องการเกิดอาชญากรรมนะครับที่เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาเก็บนะครับทำให้เจ้าที่ของเราเนี่ยเรียกดูข้อมูลย้อนหลังได้นะครับก็ทำให้เรามีข้อมูลของคนที่ต้องสงสัยนะครับอย่างที่เรียนว่ามีประวัติการใช้ความรุนแรงแล้วก็เป็นชาวต่างชาติที่รูปพรรณตรงกันนะครับก็ไปเปิดดูก็ได้ข้อมูลว่า คนคนนี้นะครับที่ต้องสงสัยคนนี้นะครับพักอาศัยอยู่ที่ The Trust Condo เวลาประมาณ 25 นาฬิกานะครับชุดสืบสวนกับสายตรวจก็ไปที่เกิดเหตุนะครับก็ไป เฝ้าดูก็พบนะครับ ผู้ก่อเหตุนะครับผู้ตายนะครับ อยู่ที่บริเวณคอนโดดังกล่าวจริงนะครับเดินลงมานะครับแล้วก็มา มีปากเสียงมีเรื่องกับประชาชนทั่วไปอยู่นะครับเขาคลุ้มคลั่งนะครับเขาคงขาดสตินะฮะแล้วก็เจ้าที่ตำรวจก็พยายามเข้าระงับเหตุให้เขาวางอาวุธนะครับแต่ก็ปรากฏว่าเขาก็ยิงใส่ นะครับเจ้าที่ตำรวจชุดที่ระงับเหตุนะครับก็เป็นเหตุให้การที่ยิงตรงนั้นนะครับ มีกระสุนนะครับหนึ่งนัดเนี่ยนะครับฉลับก็คาดว่าฉลับพื้นนะครับมาโดน เจ้าที่ผู้สื่อข่าวนะครับซึ่งหลบอยู่หลังรถหลังแนวปลอดภัยของตำรวจแล้วนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ ผมก็ไปที่เกิดเหตุนะครับในฐานะ ผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับผมก็ปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุนะครับ ถนนทั้งสองฝั่งที่จะมาทางรัสเซียนะครับก็ แจ้งว่าเขารู้ว่าเขาสื่อสารกับผู้ก่อเหตุได้นะครับทำอัตวิบัติกรรมนะครับฆ่าตัวตายด้วยอาวุธปืนที่ใช้ที่ก่อเหตุและก็ใช้ก่อเหตุมานะครับก็อยู่ยังอยู่ในมือสภาพ ก็เป็นไปตามที่เกิดเหตุครับ
เนื่องจากในระหว่างทางมีการยิงต่อสู้แล้วก็เห็นว่ามีไปทำร้ายชาวบ้านด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
สรุปเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับผู้กำกับว่ามีคนเจ็บกี่คนไหมอะไรเงี้ย
ก็ แบ่งเป็นเขตการสอบสวนแล้วกันนะครับ